ขั้นตอนเอา เถือดไม้ใส่นะครับ หลังจากเถือดดินแล้วก็จะเป็นเถือดไม้นะครับ ทากาวนะครับทากาว ยาทอนี่แหละ กาวท่อ PVC เนี่ยนะครับ เอาโอบเลยนะครับ โอบแล้วก็โอบข้างๆไม้นะครับให้เถือดไม้นะฮะ โอบจนรอบ รอบทุกทิศทางเพื่อจะให้มันยึดติด อย่างเหนียวแน่นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ มืออาชีพนะครับ ไข่ใหญ่ ไข่เก่าไข่เดิมไข่หงเหินนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเพิ่น ค่อยขยับขยับลงไปเรื่อยๆนะครับ ถึงขีดกำหนดก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สวยงามนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ
ขึ้นซากขึ้นซาก ขึ้นซาก ขึ้นซากเลย เบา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 
สุดยอดเลยนะครับสวยงามสวยงาม